Kick.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ IndyGirl Thailand นะคะ วันนี้นะคะฝันจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวฟาร์มที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ The Field Animal Dream ค่ะก็ตามไปรับชมกันได้เลยจ้ะ
อ๋อหนอ
เฮ้ย อ๋อ ที่จริงมันก็ให้ไปเลย
จริงเหรอเขาให้เนื้อเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ย
เฮ้ย
เออเขาให้เลย
มันก็ยากกินแก ที่จริงพี่ว่าเอามือโรยดีกว่าปะ
หนูไม่กล้าป้อนมันอะ
หนูโตไหม แล้วมันก็จะมารวมกันมารวมกัน
ไอ้หิวมาจากไหนกันวะ
ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย น่าจะไม่ได้ให้มันกินแล้ว
เอาวะ
ฟ้าของให้ไปทางโน้นเลย
เขาป้อนกันอย่างเงี้ยแล้วดูเรา
พี่ว่าถ้าป้อนเนี่ยมันจะได้ไม่ครบถูกปะมันก็ได้ไม่กี่ตัวอะไรเงี้ย
แล้วถ้าตกน้ำไปใครจะงมให้เนี่ย
ก็ ได้ ตามมาใกล้ๆสิแม่จะถ่ายวิดีโอเนาะค่ะ
อืม
อุ้ยทำเป็นดิ
อ่ะแล้วก็ตรงนู้นเลย
เฮ้ยตัวนี้สวยวะ โอ๊ยตายแล้วโอ๊ย ดู
แย่งกันนะ
นอนขึ้นกัน หมดแล้วอ่ะ
ไปทางนู้นเหลือสองเม็ด
โอ้อันนี้อาหารของมัน
นี่กระต่าย
อาหารเม็ดๆอ่ะ
ดูสิ
เฮ้ยมันยืนนิ่งจังเลยอ่ะ
อ้าวนี่ไงเต่า นั่นหนอ อันนี้นกไม่ใช่ ฟลามิงโก้อยู่ไหน อาหารแกะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะดูขา
อันนี้ไงฟลามิงโก้
มันเหมือนพลาสติกเลยดูขามันนี่เป็นน้อง
เหมือนมากเลย
ใช่ปะ
ตรงเท้ามันอะ นี่มีอาหารให้กินด้วยนะ
เขา
เรา
ระวัง
ใส่หุ่น
จะให้มันยังไง
ง่าย อ่ะ ระวังมันจิกมือนะ
จะมาปะ มาปะ
ไม่แน่ใจว่ามันจะจิกเปล่า
เอ้ยหรือว่าต้องโยนให้มันกินมันปลา
เวลามัน
นี่คอมันเสียวอ่ะ
นั่นไอตัวนู้นอะ
มันเป็นล็อกล็อกล่องบ้องบ้องเลยอ่ะหนู
มันคอไก่เลยเนาะ
เอออีโหยิ่งกว่า เฮ้ย
โคตรยาวเลยอ่ะ
โอ้ยดูมันกินดิ
น่ารักจังเลย เนี่ยเกิดมา18
อาหาร
ปีเพิ่งเคยเห็นฟลามิงโก้นี่แหละ
กูเกิดมา35 ปีกูเพิ่งเห็นเนี่ย
หนูเกิดมาแค่11 ปี
โอ้ย
กินนะกิน
ร้องเสียงมันตัวอะไรนะ
แล้วไอ้ตัวนู่นล่ะ โยนไปถึงไหมนะ
เอามา
อ่า
ครึ่ง
อืม
อันนั้นสิที่ตัวมันหลุดไปนะแดงๆ
สีส้มน่ารักดีว่ะ
ตัวเล็กด้วย
เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้ว
นี่ ฟามิโก้ไป
น้อง
ไม่เข้าใจเลย
เอ้ยจะก้มไปทำไมเล่า
มีความพยายามเนาะมีความพยายามอยากจะถ่ายค่ะ
มีนกกระจอกด้วย
นี่ขอโทษขอโทษตัวใหญ่
อย่ากัดบอกว่าอย่ากัดก็ยังจะกัด มันกัดแต่มันไม่เจ็บนะ
เก็บสิ
อ้าว เจ็บหรอกเหรออ้าวเขาทำอย่างนั้นกันเหรอ มันไม่กัด
เอา ไอ้นั่นมาดิ ไม่ทันตะวัน
อืม ฮัลโหล
No
มีนกกระจอกด้วย
นี่ขอโทษขอโทษตัวใหญ่
I'm pain you know
เอ้ยเดี๋ยว
แบมือ
สักอันนะ
อือฮึ เก่งมาก
มีเสียงด้วย
อ้าวทำตกไปแล้วอะ
หล่นจะหล่น
ทางนี้ทางนี้ no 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 ไม่ eat no ไม่ไม่
ไม่อีทมือ เขาถึงบอกไงห้ามใส่กำไรข้อมือไว้ เพราะเขาไม่ได้เขียนบอก
So cute.
ตรงนี้นะ
Are you so cute? อยู่ก็ไม่อีก อยู่ก็ไม่กินอ้าว no ดาขโมยแล้ว <laughs> No ก็ได้
อย่ากัด
อย่าจะไปดุ เฮ้อ
<laughs> เสียงมันกัดแรงอ่ะ อ๋อเม็ดทานตะวัน
นี่คุณพี่เลยไปซื้อ sun conure มา
อืม
น่ารักปะ
ค่ะตรงนี้ได้เหรอ
น่ารักก็มีตังค์เลยไง
เนาะ
มือไม่ว่างเดี๋ยวว่างเลยอะ
ไปแล้ว
จะบ๊ายบายกล้องหน่อย
เออ โอ้มีตัวนู้นด้วย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แม่มีแม่ตัวนี้คืออะไร ขึ้นแล้วหน่อย นี่ไงขึ้นเลี้ยวก่อน เดี๋ยวขึ้นมา ขึ้นมา มันไม่ขึ้น
เอาอาหารมา
เก่งจังเลย
กดหยุดไปได้อ่ะ
อ่ะคีบไปสิ
อันนี้นะคะราชาแห่งนกค่ะ
เต็มเลยเดี๋ยวแม่ มันกัด นะโน
โนดูมัน กัดหน้าอันดา
โอ้ยแม่ถือตะกร้าให้ที
อันดามัน หาเห็บกินแล้วล่ะดา ปล่อยมันได้แล้ว
เดี๋ยว มันยังอยากเล่นอยู่เลย โอ้ยเหงื่อเข้าตา
เฮ้ย ไปน้อยน่ารักที่สุดเลยเขารักกัน
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าวเหรอ อีกัวน่า บ๊ายบาย
ตรงนู้นนะคะตรงนั้นคือตัวอัลปาก้านะคะทุกคน
ตัวปาปริก้าค่ะเพื่อนว่า
เขาแบ่งกันเหมือน โอ้ไม่ใช่ค่ะอันนั้นมันแพะค่ะอัลปาก้าอยู่นั่นค่ะ มา กินเปล่า
เราลองนึกถึงใต้ก่อนนะ
แครอท you know แครอท
เข้าไม่ได้
ไม่กินมันว่าไม่กิน
ดูฟัน <laughs> ฟันมันตลกอ่ะ
แครอท you know เฮ้ย นี่ล่ะกวางน้อย
เอ้ย มันมีอะไรให้กินอ๋ออันนั้นเหรอ
นั่นน่ะ เย็น ไปทุกที่เลยอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชมสวนสัตว์เพลิดเพลินกันเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝันต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ